ตุ้ยเอาคำใหญ่ สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ มื้อนี้นัทได้อาหารแลงค่ะพี่น้อง ซุปบักเขือยาวจ้ะ ใส่ปลาทูนึ่งค่ะพี่น้อง ก็มีปลาทูนึ่งย่างตัวหนึ่งเนาะค่ะ เนี่ย ปลาทูนึ่งย่าง แล้วก็มีไข่ต้มจ้ะ แล้วก็ผักก็จะมีบักพริกค่ะ ผักกาดจ้ะ ต้นหอม แล้วก็ผักซีลาวค่ะ พี่น้องจ๋า กะที่ขาดบ่ได้เลยเนาะจ้ะ ก็คือข้าวเหนียวจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ก่อนไปกินจะใดก็ฝากเป็นกำลังใจนัทแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัทเอาลงจ้า แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้นัทแหน่เด้อจ้า เพราะว่าเฮ็ด YouTube ทุกคนก็รู้เนาะจ้าว่ารายได้มันมาจากโฆษณาเนาะจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> ฝากเบิ่งให้นัทแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ถ้ามันดนหลายก็บ่เป็นหยังจ้า แต่ว่าถ้ามันบ่ดนเกินไปก็ซ่อยๆเบิ่งให้นัทแหน่เด้อจ้า มาจ้าพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า มาเด้อจ้า มา ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยจ้า มากินนำกันจ้า ใส่งาเด้อจ้า ซุปบักเขือยาวจ้า มาพี่น้อง ตุ้ยข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งใหม่ๆจ้ะ สุกใหม่ๆ กินกับอันซุปบักเขือยาว คืออยากจ้ะ ใส่งาพร้อม แซ่บ ใส่งามันละหอมจ้ะพี่น้อง งาคั่วใหม่ๆ งาขาว เลิกงานมาคืออยากจ้ะ แต่แซ่บเบิ่ง ตุ้ย เมือง พริก มาจ้ะพี่น้องกินต่อจ้ะ ลูก Natta <laughs> โดนประตูหนีบมือจ้ะ เล่นลมพัดประตูอันนั้น อยู่สวนหลังบ้าน โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง ตุ้ยคำใหญ่ๆ จ้ะ ผักซีลาวตุ้ยใส่ หอมเข้ากันว่าซั่น ปานได้นั่งกินอยู่บ้าน <laughs> ไข่ต้ม ลืมบอกไป มีสะระแหน่นำจ้ะ หน่อยหนึ่ง สะระแหน่ปลูกเองจ้ะ มาเด้อจ้ะ อย่าว่า Natta บ่เอิ้นเด้อจ้ะ ตุ้ยเอาคำใหญ่ ปลาทูย่าง ย่างสามโตพี่น้อง แต่ว่าซุปใส่อันบักเขือยาวสองโต เอาตัวหนึ่งไว้ถ้ากิน แซ่บ บ่ได้กินโดนแล้วจ้ะ ปลาทู แซ่บ ครั้งแรกได้กินปลาทูนึ่ง มาเด้อจ้ะ ซุปใส่ปลาทูแซ่บแซ่บ โอ้ย แซ่บค่ะพี่น้องจ้า ทั้งหอมข้าวคั่ว หอมงา หอมผักซีลาว เข้ากันปานหยังจ้ะ จ้าพี่น้องจ้า Natta ก็ขอจบไปแค่นี้เนาะจ้า เพราะว่าน้องชายกับน้องสะใภ้โทรตาม Natta นะคะ ให้ไปกินบาร์บีคิวค่ะ จัดปาร์ตี้อยู่สวนหลังบ้านเนาะค่ะ Natta ก็เลยกินบ่จบเนาะค่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยว Natta สิไปงานปาร์ตี้น้องชายแฟนต่อเนาะค่ะ จะใดก็ฝากเป็นกำลังใจ Natta แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่ Natta ลงจ้า สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ